ดื้อ พี่น้องเอ้ย หลานยายหลิน กัดสะบั้นหั่นแหลก เบิ่งเอาค่ะ โอ้ย เมื่อยใจ เมื่อยใจนำหลานเด้ พู้นน่ะ แต่ทำไมหลานยายหลินกลายเป็นลิงอย่างเงี้ย หืม พอโดนดุทำเป็นน้ำตาคลอ หืม หรือกระจุยกระจาย โอ้โห เงียบๆ นะคะ คาหนังคาเขาเลยค่ะ น้องคุณทำอะไร หืม อะไรที่อยู่ในมืออะ อะไรอยู่ในมือ เมื่อเช้าก็กัดไปรอบนึง อันนี้ก็อีกรอบ รอบสอง ทำไมเราเป็นคนอย่างนี้ลูก หืม ที่ยายสั่งยายสอนนี่มันไม่ซึมเข้าไปในความรู้สึกในสมอง เลี้ยงดีทุกอย่าง ตามใจทุกอย่าง หืม ทำไมทำอย่างนี้ บอกยายสิ
คุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาสาระสุขภาพดีๆ กับ CRA Better Health เข้าใจโรคบนโลกเสมือนจริง พร้อมอัปเดตทางการแพทย์และ
กัดกระจุยกระจาย
ที่คนไทยเป็นกันเยอะมาก และมีจำนวนเพิ่มขึ้น
โอ้ย อุกอั่งกับหลานจ้ะ
โรคนี้เนี่ย
มองอะไรครับ จะเอาอะไร หืม จะเอาอะไรทีเนี้ย ตื่นนอนแล้วอ่ะ จะหาเรื่องสร้างวีรกรรมอะไร ก็เพิ่งศึกษาเรื่องเล่นหุ้นไปไม่ใช่เหรอครับ กัดกระจุยเลย ศึกษาแบบให้ซึมซับเข้าไปในสมองเลยอ่ะ น่ะ งาม อร่อย หมดแล้วลูก Finish ลูก Finish ไม่มีละ โบเบ Finish no have no have ลูก Finish. ว่าไง ตัวป่วน